ลองเดย์สตอรี่ วันนี้ที่ผมรอคอยมาทั้งชีวิต วันที่ผมได้รู้จักเธอ เจ้าของรอยยิ้มนี้ เดี๋ยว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 ไม่ใช่คนนี้ คนนี้ต่างหาก ถึงซุ่มซ่าม แต่ก็ยังสวย เรื่องจีบหญิงอ่ะ ผมทำไม่ค่อยเป็นหรอก แต่แค่ได้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้เธอแค่เนี้ย ผมก็พอใจแล้ว
โอ๊ยขอโทษค่ะ เป็นไรมากไหมคะพี่
นี่คุณ ถ้าคุณขายอย่างคนนี้นะ ไปเตะกับคนที่จาได้แล้ว
เป็นไรของเขาวะ
ผมมันไม่เข้าใจเลย ทำไมเวลาเจอเธอ มันคุมสติไม่ค่อยจะได้ แต่ไม่เป็นไรหรอก สำหรับผม แค่ได้มอง ได้ช่วยเหลือเธออยู่ห่างๆ ผมก็มีความสุขแล้ว
ถ้าเกิดปัดผมเสร็จแล้วก็เรียนเชิญคุณช่างภาพออกมาด้วยนะครับ
โทษพี่โทษพี่ คือผมอยากให้งานมันเนี้ยบอะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ขอหวานๆแบบตอนซ้อมแบบเมื่อกี้เลยนะครับ
งั้นให้พี่ช่างภาพมานั่งส่ง inner ใกล้ๆได้ไหมคะ
อืม ก็ดีนะครับ เฮ้ย มันจะดีเหรอครับ
บ้าล้อเล่น หนูทำเองได้น่ะ มาถ่ายกันต่อดีกว่า
ไอความกวนโอ๊ยแบบนี้นี่แหละ ที่ทำให้ผมชอบเธอ แต่ผมคงดีไม่พอที่จะดูแลเธอสินะ ดูสิ เธอกินของหรูซะขนาดนั้นน่ะ
พี่ขอแบบสดใสสดใสเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ขอขอเวอร์กว่านี้ได้ปะเวอร์เวอร์ลดลงมาดีกว่า
ลดลงเหรอคะ
เดียวนิดเดียว
ได้ค่ะ
โอ้น้อยไปน้อยไปน้อยไปไม่เอาเอาเอาขอแบบ ขอขอสดใสกว่านี้
พี่พี่พี่
อีกได้ไหม
ผมว่าน้องเขาโอเคแล้วนะพี่
ฮะ
แบบเนี้ยวัยรุ่นชอบเลย เนี่ยดู อืม
เนี่ยชอบเหรอ
อืม ดีแล้ว
โถพี่ เป็นห่วงเขาเหรอ ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก เขาทำได้ พี่ร้อนก็บอกเถอะ พี่คะ ต่อดีกว่าค่ะ
อ่าโอเคขออ่างี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอแบบ สดใสเพิ่มขึ้นมาอีกนิดเดียวนะครับ
หรือว่าผมจะดูแลเธอได้ไม่มากพอ ผมคงได้แค่แอบดูแลเธอไปอย่างนี้ แต่ผมคงทำได้แค่วันนี้สินะ
พี่นี่เองอะ หนูนึกแล้ว คนที่ทำอะไรประหลาดประหลาดแบบเนี้ย มีพี่คนเดียว ทีหลังจะทำอะไรอะ ถามหนูก่อนนะ หนูมีของที่ดูแลหนูอยู่แล้ว ฮัลโหลค่ะ ว่าไงคะพี่อาย อ๋อ หนูได้ครีมที่พี่อายส่งมาให้ละ ค่ะ ดำเดิมไม่กลัวหรอก หนูมีครีมพี่อายสักอย่าง ของที่ดูแลผิวอะมีอยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ยหิวแล้ว คนพาไปเลี้ยงข้าวอะยังไม่มี
และแล้ว Long Day Story ก็จบลงด้วยของดีที่ดูแลผิว และผมที่ช่วยดูแลหัวใจครับ